ทักทายสบายดีพี่น้อง FC คนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับ ช่องบ่าวโตดเช่นเคยพี่น้องเอ้ย บ่าวโตดก็หากะเดินทางมา ถึงบ้านเนาะพี่น้องเนาะถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พาหลังไปเที่ยว แคมป์คลองแล้วพี่น้องไปเที่ยวสวรรค์ไปเที่ยวแถวครัวมิตรภาพ ก็ไปเที่ยวตลาดใหญ่พี่น้องตลาดสะหวันนะเขต เบิ่งในคลิปอาหลังได้เด้อพี่น้อง แล้วก็ไปเที่ยวไอเต็กพี่น้องวางดีนักร้องเพิ่นจะมาลงคอนเสิร์ตนั่นแหละ พาอาหลังพอลาเพิ่นไปวางนั้น3จุด ก็ พาเปิดหูเปิดตาในพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่โตก็สิบ่มีหยังดอกพี่น้องเดี๋ยวสิมา รีวิวบรรยากาศยามแลงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายรอบๆให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะ พากันมาฮอดพี่น้องเอ้ย ไปตั้งแต่ 11 โมงพุ่นแหละบ่าวโตดไปก็จน3 โมงแลงจั่งได้มาเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเพิ่น มาเล่นนำเซเว่นอยู่ พี่น้องบ่าวโตดก็เดินทางมาเล่นพี่เด้อพี่น้องหน่อยหนึ่ง เฮ็ดหยังไม่เวียงนะ <laughs>
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังเด้
โอ้ยแม่ว่าอยากกล้ามากอันนั้นแหละ
ยังก็
มากอันนั้นนะ โอคาโดมากอันนั้นก็
หมากอะโวคาโด ใส่ในมัน
อยู่ในนั้นแหละในมันกับ แม่ กล้าได้หลายแล้ว
กล้าในอะโวคาโดบ่ ใช่ฮะ
เฮ็ดตาม
เฮ็ดหยังก็เราไม้
เขาว่าเฮ็ดเสียบเป็นสามด้านว่าซั่น
เสียเป็น3ด้าน
แม่
อะโวคาโดบ่
คันมันสิเป็น
เพิ่นจะฝึกลองปลูกอะโวคาโดบ่
<laughs> ปลูกหมากอันนั้นแหละ
สิเป็นบ่
จังว่านี่ละ เฮ็ดไป เฮ็ด
น้องย่า นกพี่น้องเอ้ย นกที่ว่าตัวซื้ออะไรพี่น้องซื้อน้ำอาเพิ่น300 บาท ซื้อน้ำอาเพิ่น300 บาทตะกี้ก็เอาไปเลี้ยงอยู่ในเฮือนแหละ นี่คุณพ่อเพิ่นเอาไปแกงกระเบา ตะกี้ว่าไปอยู่แกงกระเบาพี่น้องเอ้ย ก็เอา ไปนำ ไปแล้วแล้วก็เอามาพี่น้องเอาไปเอามาอยู่นี่ เลยเอามาบ้านอีกมาบ้านแล้วเพิ่นก็เอามาเลี้ยงอยู่พี่น้อง พออยู่นี่มีต้นหมากตะกบด้วยพี่น้องเกลือมัน ต้นหมากตะกบเกลือมันเนาะอยู่นี่ อยู่บ้านบ่มีเลยพี่น้อง เบิ่ง กินบ่ นี่พี่น้อง ตอดบ่ เอามาตะกบมันกับพี่น้อง มาตะกบให้พี่น้อง ยังนี่ไม่เพียง
กล้ามากโอกระโดยยังอันนี้ลูก
เขาบอกเฮ็ดแบบนี้
พ่อแม่ก็อยากแหบเลย จุนเพิ่นบอกให้ว่าเฮ็ดแนวนี้
อ๋อ มันสิเป็นว่ะ
เสียบเป็นสามด้านแล้วก็เอาก้นแส่น้ำลงก็เอาไปกะ แม่เฮ็ดไปไร มันน้อยน้อย ใหญ่
มีหมากใหญ่บ่นี่
แม่
อ๋อเฮ็ดจักกระปุกอันนี้ หลายหมากบ่
หลายอยู่หักลองทดลองเบิ่ง
เพิ่นลองหลายอย่างเดี๋ยวพี่น้องลองหลายหมากมั้งเนาะ ฮะ
ไปฮอดสวรรค์พุ่นน่ะ
ไปฮอดสวรรค์หมดแล้ว
โอ้ ไปไกลอีหลีเนาะ
เพิ่นถามบ่โตดพี่น้องครับอาหลังไปไสเช้านี่พี่น้อง ไปเที่ยวสวรรค์เด้อพี่น้อง พาอาหลังไปเปิดหูเปิดตา เปิดดูยังใหม่ๆแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งต้นสวนกุหลาบก่อนพี่น้อง
เราจะเมื่อยเนาะ
ที่พ่อเพิ่นปลูกไว้ตะกี้เด้อพี่น้อง ดอกกุหลาบพี่น้องมีแต่ดอกงามๆปลูกเป็นเนาะพ่อเพิ่นเนาะ เก่งเด้นี่ เก่งเนาะพี่น้องพ่อเพิ่นปลูกได้ประมาณ3 ปีได้ต้นนี้พี่น้อง ตั้งแต่ บ่โตเรียนหนังสือพู้นตั้งแต่น้อยๆพู้น ดอกกุหลาบน้ำเนาะ หอมๆพี่น้อง หอมเลยพี่น้องเอ้ย สวนเพชรเพิ่น สวนมะเพชร บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ่โตดกะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ก็เทสไมค์แหละซื้อมา100กว่าบาทพี่น้อง180 บาท ไมค์ที่เสียบใส่โทรศัพท์ เว้าได้ผู้เดียวเด้อพี่น้องบ่โตซื้อมาสำหรับไว้กินข้าว เวลาถ่ายของถ่ายคลิปบางเทื่อ FC เพิ่นบ่ได้ยินเสียง กินข้าวกินน้ำพี่น้อง ก็เลยซื้อมาเนาะ ในราคา150 บาทเลยพี่น้องไปหาเลาะซื้อกับอลังฝั่งลาวเพิ่น ก็ได้ยินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เสียงโทรศัพท์บางเทื่อเฮาเว้าเฮาบ่ได้ยินเด้อพี่น้อง ก็ ไปกับอลังเพิ่น ก็เลยพาเพิ่นไปเลาะเบิ่งแถวแคมป์คลองเลยพี่น้อง บ่โตดก็ ขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อพี่น้องบางครั้งบางคราวก็ คลิปบ่เต็มที่บางครั้งก็กล้องมันบ่อยากนิ่งพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นนำตัวเครื่องบางเทื่อบ่โตดปรับผิดเด้อพี่น้อง โทรศัพท์มันก็สั่น มันตีงแฮงแบบคลิปไป กล้องครัวพี่น้องครัวมิตรภาพลาวไทยฮะ บ่โตดก็ ลืมใส่กันสั่นพี่น้องก็กล้องมันอยากตีงแฮงโพด บ่าวโตดก็เดี๋ยวสิรีวิวยามแลงให้เบิ่งอีกพี่น้องหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องก็มารีวิวไมค์แหละ ราคา150 บาทพี่น้องก็ บ่าวโตดไป test เบิ่งก็เสียงมันก็ได้ดีอยู่เด้อพี่น้องหากะ คลิปแรกเด้อพี่น้องที่บ่าวโตดสิหากะได้ทำเนาะไมค์ตัวนี้ คลิปแรกพี่น้องหากะได้ใส่นี่ ใส่เสียง มันดังพี่น้องเอ้ย พี่น้องมายามแลงครับประสบ แม่เพิ่น สิเกลือเป็ดพอดีเด้อพี่น้องแม่ซีเนาะ มื้อใดว่างๆแม่เพิ่นก็จะเกลือให้ตลอดเลยพี่น้องเอ้ย ทักทาย FC ได้ไหม
โอ้ย สบายดี FC เนาะ ที่น่ารักทุกคนเนาะเกลือเป็ดก็ บ่ได้เกลือมัดมือแล้วมัน
คือ ภารกิจยามแลงพี่น้องเอ้ย กล้องจากการสั่นเนาะ
นี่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 เอาอย่าญาติกันนะ
บรรยากาศตอน4 โมงแลงพี่น้องเอ้ย5 โมง
บอกมันบอกกินบอกกิน เอาเก็บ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 อ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ
เป็ดไก่พี่น้องเอ้ย ยำแดงๆพี่น้อง ตัวนี้คือสิหอบแห้งนะแม่เนาะ
ใช้ ระบุ ตัวนี้ชิดปลายบ่ดิ
สิปลายบ่ตัวนี้
ตัวนี้เข้ามาขุนผักเป็ดอันนี้ อันนี้ก็ไปผักไก่เลย อันนั้นเป็ด
ผักมั่วเลยเนาะ
อย่านะ
อย่ามาเนาะ <laughs> แม่เพิ่นพี่น้อง
แล้วตัวอาหารมาใส่เต็มเลย
จักโตแม่
คือกินมัน
หลายโตอยู่เนาะ 2
แล้วเฮาเกลืออะไรมันบ่ได้ ลาย
2 4 6 8
7 8 9ค่ะ
9บ่
9แล้ววะ10นะมึงหัน10เอาใส่หันเด้
เป็ดก็13เนาะ
6 7 8 9 2 4 6 7 8 9 10ทั้งคู่
10เป็นผู้เนาะ
11 12 13เป็ด
หลายเนาะแม่เนาะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องบ่าวโตด Channel นะพี่น้องเนาะ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง